อ่าสวัสดีครับสวนบุญยนุชครับผม วันนี้เราจะมาดู อ่าถั่วฝักยาว ซึ่งมีอายุ ก็ประมาณ ห้าสิบวันนะสี่สิบสี่สิบถึงห้าสิบวันแต่ต้นต้นนี้มันมี เพี้ยมันเป็นเพี้ยนะครับผม นี่ฮะ ก็เริ่ม ห้าสิบวันเริ่ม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  เริ่มติด ติดดอกแล้วครับ อ่าเริ่มเริ่มเริ่มจะมีดอก นี่ฮะเริ่มจะมีดอกแล้ว อ่าเริ่มจะมีดอกแล้วครับผม นี่ครับ เริ่มจะมีดอก นี่ครับเริ่มจะมีดอกแล้ว ปลูกไว้ก็ประมาณนี้ครับผม นะฮะ ปลูกไว้ประมาณนี้ ปลูกไว้เพื่อบริโภคในครัวเรือนครับผม ถั่วฝักยาว อ่า เมล็ดพันธุ์นี้หาซื้อได้ตาม ร้านตัวแทนจำหน่าย อ่าร้านที่มีพวก ขายของทางการเกษตรครับผมถามได้ทุกร้านเลยครับผม ถั่วฝักยาว อายุห้าสิบวัน ที่ทางสวนบุญยนุชเราสวนบุญยนุชเราปลูกไว้เพื่อบริโภค ในครัวเรือนเองผม ประมาณนี้ครับ นี่ครับถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวของสวนบุญยนุช ประมาณนี้ครับ อ่านี่ครับ ประมาณนี้ถั่วฝักยาวอีก ประมาณ สองหรือสองอาทิตย์ก็จะได้เก็บเก็บเกี่ยวแล้วครับผม โอเคครับสวัสดีครับ